น้องหน่อยค่ะน้องกินนมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ หาหาป๊าป๊าไม่เจอมองหาป๊าป๊าอยู่นะคะ ป๊าป๊าอยู่นี่
โอเค
โอเค
น้องเห็นเซ็นเซอร์ไหมจุดแดง
มาโอ้โหน้องจะเห็นได้ยังอ๋อเห็นเห็นตาโตอยู่ตาโตอยู่นี่นะคะ โอ้โห
ๆโอเคครับน้องบอกว่าคนเยอะมากเลย
น่ารักเนาะ เวสลี่เขินไหมลูกหลานเขินไหมเขินหรอ
เขินเนาะเขินเนาะ
นี่ขนาดเขินนะเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิกินนมหรือยังกินนมอิ่มหรือยัง
อุ้ยน่าจะอิ่มแล้วนะ
ยัง
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ยังอันนี้คือท่านี้คือยังหิวอีกเหรอลูกเอาอีกสักสองโลสักสองลังไหมโอ้โหพอก่อนเนาะ ขอปลาซื้อไม่ไหว
ป๊าป๊าป๊าจมแล้ว
<laughs> เนี่ยค่ะเราไม่เจอกันนานขนาดเขามีลูกแล้วอะคุณนะคะทำไมถึงน้องถึงชื่อเวสลี่อ่ะ
น้องชื่อเวสลีย์เพราะว่าเออจริงๆอ่ะ เออเวสลีย์เนี่ยมาจากเวสก็คือวิลเลียมเอสครับ
อืม เนี่ยที่ฉันถามอยากให้เธอตอบแบบนี้แหละ
แหมไม่เคยรู้เลยดิ วิลเลียมเอสก็เลยเป็นเวสแบบเร็วๆแล้วก็แบบเติมลี่เพื่อความน่ารัก
ค่ะ น่ารัก
ใช่
แล้วตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะลูกกี่ขวบแล้วคะป๊าป๊า
จะขวบแล้วครับใช
จะหนึ่งขวบแล้วเข้าโรงเรียนยังอยู่เนอร์เซอรี่
่ เข้าเรียนแล้วมีเพื่อนเยอะมาก
อุ้ย จริงป่ะ
อุ้ยยืนขึ้นมาทำไมครับ
ก็มีเพื่อนเยอะไงพูดถึงเพื่อนปุ๊บยืนปั๊บเลย
อ๋อมีเพื่อนเยอะ แต่ว่าน้องอ่ะได้ข่าวว่าน้องอ่ะชอบโดนแกล้ง
หรอ แกล้งเขาหรือว่าเขาแกล้งเอาดีๆลูก
แกล้งเอ้ยโดนเขาแกล้ง
ลักษณะเนาะเออ
ใช่คือน้องเป็นคนเรียบร้อยครับ
อ๋อ
เป็นคนเรียบร้อยกลม
เวลาเวลาอยู่กับป๊าป๊าหรือเปล่าที่เรียบร้อยหรือว่าอยู่โรงเรียนคุณครูบอกเรียบร้อยเปล่าเวสลี่หันมาตอบพี่หน่อยโหพี่ แรงมากนะคะ
ๆพี่ก็พี่
อุ้ย แปลว่านะป้าเหรอคุณอย่างนี้มากเลย
แต่ว่าเวสซี่เป็นคุณยายเลยนะครับ
โห โห
โหยอะไรก็พี่หมอมาเอง
อ่ะใช่ก็ได้เนาะโอเค อ่ะไหน เวสลี่หลานป้าป้าก็ป้านะคะอยู่โรงเรียนหนูเป็นยังไงนะลูกเรียบร้อยไหม แอบหลับตอนเรียนเหรอใช่นะอ๋อไม่ตั้งใจเรียนนะ
ตั้งใจ
ตั้งใจเรียนมากนะคะเรียบร้อยเหมือนป๊าป๊าไหม ไม่แล้ว
เรียบร้อย
<laughs> อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อยป้าป้าคนไหน
เออ
คนนี้เหรอ
เรียบร้อยเหมือน คนไหน
คนนี้เหรอ โอเคคนนี้
อ่า
ป้าคนนี้
เรียบร้อยเหมือนป้าคนนี้
ใช่ แต่ฟ้องคุณฟ้องคุณยายก่อนน้องชอบโดนใครขโมยกระเป๋านะ
แล้ว ใคร
อ๋อสมายกับเดียวหน้า
อ๋อ
โอ้น้องชอบโดนแกล้ง
โดนแกล้งเพราะเพราะเพราะว่าเราเรียบร้อยอย่างนี้เราเลยโดนแกล้งหรือเปล่า
ใช่ อืมให้เดี๋ยวให้เอนี่มาปกป้อง
เออ แหมรีบลุกยืนเลยนะเออใช่เลย
อ้าว เก็บไว้กัน เวสลี่
วันนี้ไม่ธรรมดาตรงที่นอกเหนือจากที่จะมาโชว์ตัวในฐานะป๊าป๊ากับลูกเวสลีย์แล้วมีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะทุกคนอยากดูไหม อยากรู้เหลือเกินว่าป๊าป๊ากับลูกจะ รู้ใจไหมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็คือกติกานี้เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงเปิดเพลงที่ไม่ใช่เพลงจริงๆแต่ให้ป๊าป๊าดูน้องเวสลีย์ว่าเต้นเพลงไหน ซึ่งถ้าถ้าถ้าป๊าป๊าตอบถูกเดี๋ยวอาจจะต้องให้คุณเอสแล้วก็ น้องเวสลีย์ขยับขึ้นหน้าสองเก้าลูกขาหนูสั้นไหมคะลูก
เดี๋ยวขึ้นข้างหน้าครับหนึ่ง สองโอเค
โอเค โอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเต้นเนี่ยอาจจะต้องอยู่ตรงกลางนี้แหละดีแล้วเนาะเนาะ
โอเค เดี๋ยวผมให้พื้นที่ครับ
ใช่ ใช่เราก็ต้องให้พื้นที่เขาเต็มที่ทีนี้ถ้าสมมติว่าป๊าป๊าตอบถูกก็แล้วไป แต
ผมขอ่บังเวสลี่นิดนึงนะครับ
อ่าแต่ถ้าป๊าป๊าตอบผิดอ่ะเรามี เราต้องโดนทำเขาต้องโดนทำโทษไหมเขาต้องโดนทำโทษเนาะป๊าป๊าต้องโดนทำโทษนะ
เอ่อ ผมเองที่ต้องทำโทษ
ใช่ โอเค
ดูดูทรงละ
ดูทรงแล้วต้องตอบถูก
ดูทรงแล้วไม่น่ารอด
แรงมากเอาล่ะ เวสลี่หนูพร้อมไหมลูกหลานพร้อมไหม
พร้อมนะ
พร้อมนะคะแล้วเรามีโจทย์เพลงทั้งหมดห้าเพลงซึ่งเดี๋ยวเราเต้นกันยันสี่ทุ่มเลยถ้าคุณเอสตอบไม่ถูกก็ตอบตอบผิดให้เต้นยันสี่ทุ่มเลย ไหวไหมลูก
วันนี้เต้นจนง่วงอ่ะ
เออน่าจะอย่างนั้นนะคะโอเคนะน้องพร้อม
น้องพร้อมไหม
พี่พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมป๊าป๊าพร้อมนะย้ำว่าเป็นเพลงหลอกแต่ว่าท่าเต้นเนี่ยจะเป็นท่าลองดูว่าเป็นเพลงไหนสามสองหนึ่งไป อย่าฟังจากเพลง อันนี้ยังนะอันนี้วอร์ม วอร์มก่อน เริ่มยังเริ่มแล้ว อ่า ซึ่ง แล้วป้ามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากก้นน้อง อ่า เขาเดาไง เออ